เออ บ่ได้เงินนะสูได้แต่เหรียญนั่นแหละไปเป็นที่ระลึก
ไปนอนกอด
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับนักกรีฑาของเราด้วยนะคะผลรายงานรายการที่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์เก้านะคะ เหรียญทองแดงเด็กชายคชาธานพิมพ์ตะครองโรงเรียนอนุบาลชุมพลบุรีเหรียญเงินเด็กชายพัชยามาบิดาโรงเรียนบ้านเบ่งชลาดและเหรียญทองเด็กชายเจรเดชบริสุทธิ์โรงเรียนบ้านแคนดำค่ะ
หมายมันนามสกุลคือผอตัวนี้ อืม <laughs>
อาโชว์ใช่ ค่ะขอเสียงประมือให้กับนักกรีฑาของเราด้วยค่ะ เหมือนเดิมลูกค่ะ
โอ้หมอเจ็บขาหมอให้หมอได้ที่หนึ่งอยู่ดอก อืม พี่นามีแข่งธุรการน้ำเนาะ มาเรียนน้ำ ใส่เกงขาสั้นเนี่ยโอ้แบบพ่อแบบ
ต้องมีกีฬาว่ายน้ำนำปีหน้านี้
เออ
ครับถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะครับสำหรับนักกีฬานะครับ
เออ เออเออ
เขาเปรียบกีฬาสำคัญนะใส่ตัวเปลืองต้องเพิ่มเติมเลย ต้องไปผู้ละห้าร้อยผู้ละห้าร้อยเลี้ยง
ขอเสียงประมือดังๆนะคะในช่วง
สำหรับผอท่านใดที่จะมอบเงินทองคนละห้าร้อยนะ สบายแล้วเราอยู่ตัวแล้ว
อ่าถ่ายภาพนะคะชูเหรียญกดไลค์ลูก
เออโอ้สุดยอดเลยบ้านไหนติ๊กจุ่มมันมาเนี่ย
ครับรายการต่อไปนะ
อย่าลมเด้อซี่ละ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 
โอ้ ตัวซอกินเราดีเลยตัวซอเลยวะ
สอสอกินเหล้าดีอยู่เลย
มันตั้งสองกลมเนาะ
ป๊าบ
โอ้ย
ชูเหรียญค่ะชูเหรียญขึ้นอ่าอ่ากดไลค์ค่ะหนึ่งข้างโอ้เยี่ยมมาก
โอ้ ยอดสุดยอดสุดยอด
<laughs> อ่าโอเคค่ะนะคะ ค่ะครองร่วมค่ะ
ที่สามคือสำโรงและอนุบาลชุมพลบุรีครับ ที่สามคลองร่วมนะครับบ้านสำโรงและอนุบาลชุมพลบุรี
เรา
รองชนะเลิศอันดับหนึ่งโรงเรียนบ้านหัวนาคำและชนะเลิศโรงเรียนบ้านเบงท่าลาดครับ
ชนะเลิศจะได้รับถ้วยรางวัลแล้วก็เหรียญไอเงินรางวัลค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ได้เป็นผู้มอบถ้วยรางวัลและรางวัลให้กับนักกีฬาครับ
ค่ะรองชนะเลิศนะคะอันดับสองนะคะโคกเม็กนะคะสนวนโคกเม็กอยู่ไหนเนาะ กับหัวนาคำค่ะ
ผอรับเลย <laughs>
ขอเสียง เอฟ ซี นะ เอฟ ซี เบ่งท่าลาดนะครับ
ยืนได้อยู่ลูกอ่าเบี่ยงเบี่ยงนิดนึง ค่ะตึกชุมสำโรงนะคะคลองสามด้วยกันนะคะ รองชนะเลิศนำหนึ่งศรีนรงค์แล้วก็ชนะเลิศพลทองพิทยาคมค่ะ ทุกรายการนะคะที่ได้รางวัลชนะเลิศเราจะมีถ้วยรางวัลแล้วก็รางวัลมอบให้นะคะ
ครับผม
อ่าโชว์นะคะ หลังจากที่ท่านพ่ายนะคะฟุตบอลคู่ชิงชนะเลิศสิบสองปีชายให้กับท่านผู้อำนวยการชนายุทธคำเกลี้ยงนะคะให้ไม่สามารถทำประตูได้นะคะ โอ้เด็กๆก็เล่นกีฬาด้วยสปิริตของนักกีฬาอย่างแท้จริงนะคะ โอ้อย่างน้อยก็ได้ถ้วยแล้วท่านบอกว่าก็ได้ถ้วยตะกร้ออยู่นะคะ <laughs> ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะการลำดับต่อไป เจ้าภาพสนามนะคะ ได้หนึ่งรางวัลไปแล้วค่ะ
ครับต่อไปนะครับจะรับถ้วยรางวัลนะครับ เซปักตะกร้อหญิงสิบสองปีนะครับ ครับรายการต่อไป
ขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาด้วยค่ะ
ต่อไปรางวัลเซปักตะกร้อสิบห้าปีชาย
ค่ะสำหรับเปตองคู่ชิงชนะเลิศนะคะร่วมทำการแข่งขันเมื่อวานนะคะระหว่างพลทองพิทยาคมกับศรีนรงค์ตั้งแต่บ่ายโมงถึงห้าโมงเย็นกว่าๆค่ะ สี่ชั่วโมงกว่าๆนะคะถือว่าเป็นคู่ชิงชนะเลิศจริงๆนะคะชนะสองต่อหนึ่งนะคะทั้งประเภทชายแล้วก็ประเภทหญิงสู้กันนะคะขอบคุณกรรมการนะคะแล้วก็คุณครูด้วยอดทนมากเลยแล้วก็ลูกๆนักเรียนค่ะ ปีชายค่ะ
ครับและ
เรือศรีนรงค์นะคะลูกเร็ว quick quick please
ครับลำดับต่อไปนะครับรางวัลวอลเลย์บอลสิบ
ถ้วยรางวัลแล้วก็เงินรางวัลให้กับลูกๆนักกีฬาฟุตบอลนะคะ ยืนลุ้นเชียร์อยู่ไกลๆนะคะ ไม่กล้าเข้ามาดูใกล้ๆ
ครับเป็นฟุตบอลคู่หยุดหายใจนะครับ
<laughs> โดยเฉพาะท่านผอ.อุดมพรนะคะ
หยุดหายใจไปสักชั่วครู่หนึ่งนะครับ
อันดับหนึ่งแล้วก็ชนะเลิศโรงเรียนบ้านเบ่งชลาค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เก่งมากเลย โอ้ได้สองถ้วยตัวนี้เจ้าภาพสนามนี่ ได้สองถ้วยอยู่ค่ะ อ่า ถ่ายภาพนะคะขอเสียงปรบมือให้กับลูกๆนักกีฬาฟุตบอล สิบห้า ปีหญิงด้วยค่ะ
โรงเรียนบ้านเบงท่าลาดนะครับ ก็แสดงความยินดีกับทุกๆโรงเรียนนะครับที่ได้รับถ้วยรางวัลและก็รางวัลไป